เขาบอกนี่คุณสวัสดิ์จะคิดสร้างโรมภายในวันเดียวเหรอไอโครงการซิลิคอนเวลเล่เนี่ยนะแบงค์ไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้กู้หรอกผมมั่นใจว่าผมจะทำได้สำเร็จฝันสี่สิบกว่าปีที่แล้วเป็นจริง มันเพิ่งเกิดนะฮะซิลิคอนเวลเล่ที่อเมริกาความที่ผมค้าซื้อเหล็กเนี่ยนะฮะเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะผมไปอเมริกาเนี่ยหลายสิบครั้งในชีวิตผมก็ไปเห็นเนี่ยนะฮะที่แคโรไลนาซิลิคอนเวลเล่ผมก็เลยเนี่ยนะฮะก็อยากจะทำตอนนั้นผมก็อยากทำนิคมด้วยแล้วก็อยากจะทำซิลิคอนเวลเล่ผมก็เลยเนี่ยนะฮะ ถามเพื่อนที่ผมค้าด้วยกันเนี่ยนะฮะชาวอเมริกัน ถามว่าถ้าผมจะจ้างบริษัทคนที่มา feed study เนี่ยนะฮะความเป็นไปได้ของโครงการทำยังไงเนี่ยนะบริษัทไหนดีที่สุดเขาก็มาบอกมา บริษัทหนึ่งที่ดังที่สุดในอเมริกาเป็นที่ปรึกษาผมก็จ้างเขามาแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่ล้านเหรียญแล้วผมก็ทำแล้วก็ซื้อที่แล้วซื้อที่ที่บ้านบึงวางมัดจำไปก็วางมัดจำแล้วที่โอนมาก็มีที่กำลังจะโอนก็มี ทีนี้ความที่วันนั้นเนี่ยนะฮะ ผมเริ่มทำหลายโครงการไหนจะทำนิคม ไหนจะสร้างโรงเหล็กไหนจะซื้อเนี่ยนะฮะแหลมแท่นที่แหลมหาดผาแดงที่เป็นโรงแรมมันนะฮะรีสอร์ทสวยเลยมาซื้อโรงแรมแล้วก็รื้อทิ้งไปสร้างท่าเรือน้ำลึกแบงค์เขาก็เป็นห่วงผมเขาบอกนี่คุณสวัสดิ์จะคิดสร้างโรมภายในวันเดียวเหรอ ไหนจะสร้างโรงเหล็กไหนจะสร้างท่าเรือไหนจะทำนิคมไอโครงการซิลิคอนเวลเล่เนี่ยนะแบงค์ไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้กู้หรอกแต่ว่าผมจำได้นะฮะว่าผมมั่นใจว่าผมจะทำได้สำเร็จผมก็เลยเนี่ยนะฮะคิดว่าไอโครงการนี้เนี่ยนะไอซิลิคอนนี่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยนะมันจะต้องใช้เวลาใช้เวลาหมายความว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยนะมันต้องสร้างทรัพยากรบุคคลคนที่เริ่มกับผมก็คือคนไพโรจน์เปลี่ยนพงศารเนี่ยแหละครับเราก็เลยเนี่ยบริจาคที่เนี่ยนะให้ไป สามสี่ โรงเรียนอย่าง อัสสัมชัญเนี่ยนะฮะ ก็ให้ไปเกือบร้อยไร่เพื่อให้สร้างทรัพยากรบุคคลกว่าจะระบบสาธารณูปโภคเสร็จเนี่ยนะฮะแบงค์เขาก็เตือนเราบอกนี่คุณคุณสวัสดิ์จะคิดสร้างโรมภายในวันเดียวเหรอ ไหนจะสร้างนิคมสร้างโรงเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียสร้างท่าเรืออีกก็เลยไม่ได้ทำแล้วต่อมาคุณไพโรจน์เนี่ยนะก็ทำเป็นสนามกอล์ฟที่บ้านบึงตอนหลังก็มาเจอเหตุการณ์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไม่อยากจะเกิดมันไม่อยากจะคิดถึงมันนะนะก็ถูกยึดพื้นที่ไปหมดทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ขายให้กับพ่อค้าใหญ่คนหนึ่งไป อันนี้เป็นความหลัง ก็เห็นว่าเทคโนโลยีเริ่มมีบทบาทมากขึ้นและรัฐบาลเนี่ยนะก็รู้ว่ามันจะต้องมีศูนย์เทคโนโลยีตัวนี้ก็บังเอิญเนี่ยนะฮะท่านคณิตที่ดูแลโครงการนี้อยู่ท่านก็ปรึกษากับคุณไพโรจน์กับผมแล้วท่านก็ให้เกียรติก็ให้ตั้ง ซิลิคอน เทค พาร์ค เพราะไม่อยากจะก๊อปปี้มาจากซิลิคอนเวลเล่ผมบอกโอเคงั้นก็ใช้ที่ดินแปลงนี้แล้วกันที่จริงที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับราคามันควรจะสูงกว่านี้เยอะแต่ว่าเราไม่ต้องการทำกำไรจากไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะว่าเทคโนโลยีเราต้องเชิญนักลงทุนหลายประเทศที่เข้ามาเรื่องรายละเอียดเนี่ยนะจะให้คุณไพโรจน์อธิบายว่ามีบริษัทไหนเข้ามา ที่อู่ตะเภาเนี่ยนะผมเป็นคนแรกกับไพโรจน์ได้คิดก่อนนะตั้งแต่สมัยอเมริกันแพ้สงครามเวียดนามผมก็บังเอิญไปเจรจากับพันพลเรือเอกสงัดชลออยู่ที่ผมเรียกป๋างัดท่านเป็นผู้บัญชาการทหารเรือตะวันออกนี่เป็นกองบัญชาการของทหารเรือสมัยโน้นผมก็บอกว่าผมจะทำท่าเรืออู่ตะเภาเนี่ยนะฮะเพราะว่าผมสำรวจแล้วเรดาร์ทุกตัวยังใช้ได้ผมไม่ต้องลงทุนมากเลยแต่ว่าผมไม่ได้แข่งกับดอนเมืองนะครับผมจะเอาคาโก้มาลงเพราะตอนนั้นดอนเมืองนั้นเริ่มแน่นแล้วไงผมบอกว่าผมจะเอาคาโก้มาลง ก็คือส่งสินค้า ถ้าหากว่าเหมาลำก็มาลงแล้วเป็นอู่ซ่อมเรือบินผมกับไพโรจน์ก็ไปติดต่อเนี่ยนะบริษัทซ่อมเรือบินเนี่ยที่ดีที่สุดในอเมริกาเพื่อจะมาลงทุนกันเสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยนะป๋างัดก็มาบอกก็เรียกผมมาบอกให้ไอ้วัดอำนาจของผู้บัญชาการทหารเรือให้ไม่ได้เว้ย มันต้องเข้าสภากลาโหมมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ผมเลยไม่เอาเลยพอต่อมาอีกหลายปีเนี่ยนะณชาติก็กลับมาเป็นนายกก็เรียกผมไปไปอีกผมเลยตั้งชื่อ Global Transpark ก็คือทำเป็นศูนย์คอมพิวเตอร์เป็นศูนย์ขนส่งนะฮะสมัยโน้นหลายสิบปีแล้วนะครับ ที่นอร์ทแคโรไลนาก็เป็นส่งในทวีปอเมริกาและลาตินที่แฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นศูนย์ส่งสินค้าที่เอเชียนี่ใช้แหลม อู่ตะเภานี่เป็นศูนย์ ส่งสินค้าเอเชียพวกชิปคอมพิวเตอร์พวกอะไรต่างๆแล้วผมก็จะไปซื้อที่แปลงหนึ่งเพื่อทำเป็นเนี่ยนะประกอบไอ้พวกคอมพิวเตอร์สมัยโน้นทำนิคมไฮเทคอะ คุณอาจจะแปลกใจ ว่าทำไมเนี่ยนะที่บ้านฉางของผมเนี่ยนะฮะกับไพโรจน์แค่พันสองร้อยไร่ทำไมทำนิคมนี้พวกนี้ได้เพราะว่าไฮเทคเขาไม่ได้มีโรงงานเขาเสริมสร้างเพิ่มความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยนะเดี๋ยวคุณไพโรจน์จะชี้แจงให้ฟังเพราะงั้นวันนี้ผมดีใจที่ท่านองคมนตรีสองท่านเนี่ยนะพลเอกดาพงศ์กับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายามา เข้าใจและท่านดีใจที่ได้มาเปิดผมก็ดีใจมากนะฮะ ว่าฝันสี่สิบกว่าปีที่แล้วเป็นจริง ถ้าวันนั้นเนี่ยนะสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะถ้าผมเกิดที่บ้านบึงซิลิคอนเวลเล่เนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ที่อินเดียบังกะลอยังไม่เกิดเราเป็นเบอร์สองของโลกถ้าวันนั้นมันเกิดเนี่ยนะครับประเทศไทยนี่ไป
ไกลมากกว่านี้นะ
ใช่ครับทีนี้คุณอาจจะแปลกใจว่าทำไมเนี่ยนะฮะ ผมจบม หก เนี่ยนะฮะผมเห็นมากรู้มากไง และผมก็อยากจะสานฝันให้มันเป็นจริงแต่ตัวผมเองเนี่ยนะฮะผมไม่เคยแตะเลยเรื่องคอมพิวเตอร์โรงเหล็กผมเนี่ยนะ <coughs> ลงทุนเป็นแสนล้านใช้คอมพิวเตอร์หมดเลยนะฮะคุมตั้งแต่ เศษเหล็กเข้ากี่ตันกี่ตันต่อวันใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ได้ยิวเท่าไหร่ นักเช้าเช้านี่ผมแค่บอกกับเลขาไหนกดออกมาได้วันนี้ได้กี่ตันยิวเท่าไหร่แต่ให้ผมลงลง detail ผมลงไม่เป็นแล้วผมก็พูดกับตัวผมเองผมไม่ต้องการให้คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี I never let the technology get into my life เพราะงั้นในวันนี้เนี่ยนะฮะที่ผมกับคุณไพโรจน์เนี่ยนะแล้วก็ทางอาจารย์คณิตเนี่ยนะมาเริ่มโครงการนี้เนี่ยนะฮะ อันนี้เห็นด้วยแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจริงเฉพาะของเรานะหลายนิคมเริ่มเกิดแล้วนะเมืองไทยอะแต่ว่าเราเกิดเราไม่ได้เกิดแบบอุตสาหกรรมเราเกิดเพราะเราจะให้ความรู้กับคนไม่มีอุตสาหกรรมอะไรเลยเป็นศูนย์ความรู้แล้วก็เราไม่ได้การตัวเองเราจะเอาประเทศนี้อย่างเดียว นะรายละเอียดเดี๋ยวคุณไพโรจน์บอกบทมีประเทศไหนบ้างที่จะมาลงทุน